โอ้ แม่อยู่นี่ โอ้ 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 โอ้
ทำลายข้าวของโชว์พลังเหรอ ทำได้แค่นี้เหรอฮะ ทำได้มากกว่านี้ ใช่ อยากรู้ไหมล่ะว่าทำได้มากกว่านี้ ไหน หยุดน้องแม่ลูกผมจ้ะหยุดอันนี้นะยังจะฟาดด้วยไม้นี่นี่ ไม่กลัวเหรอมันนอกแบบนี้ไปสักที โอ๊ยไอ้พฤติกรรมเด็กๆแบบเนี้ยคิดว่าฉันจะกลัวหรือไงฮะ
ก็บอกมา แม่ฉันอยู่ไหน
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าบ้านเนี้ยไม่มีแม่ของคน
ต้นกล้า ต้นกล้า โอ้ย โอ้ย โอ้ ย
นี่หยุดนะหยุดสิหยุดนะหยุด
ปล่อยนะนิชา
ก็หยุดสิ นี่หยุดตรงนี้นะหยุด
โอ้ โอ้ แม่อยู่นี่แล้วโอ้
หยุดนะ
โอ้ย โอ้ย
เสียงอะไรอะ
คุณแม่
คุณป้าคุณพี่
ปล่อยฉัน
นี่หยุดนะหยุดนะหยุดนะไปอ่ะ
โอ้ แม่อยู่นี่ โอ้ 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 โอ้
ไปเลย นี่เลย นี่ไปเลยค่ะนี่น่าจบไปให้แล้วไปค่ะคุณพ่อ นี่คุณพ่อ หยุดนะฉันก็ฟาดกัน
คุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่เป็นไงบ้าง
โอ้ช่วยแม่ด้วย
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับแม่เป็นไงบ้างเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณครู คุณครูคะ คุณป้าคุณพี่
คุณแม่ผมใจดีมาแล้วครับ
คุณพี่เป็นอะไรคะคุณพี่คุณพี่คะ
คุณแม่
กูพาแม่ไปจากที่นี่ลูก
ครับ ได้ครับคุณแม่ทำใจดีนะครับได้
ค่อยๆนะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวได้ ไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน